Funtasia คือเกมแข่งรถในสไตล์เดียวกับ Earn to Die คุณขับไปทางขวา ขณะที่แถบพลังงานแบตเตอรี่ลดลงเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะขับเร็วหรือช้า มันก็ลดอยู่ดี พูดง่ายๆ มันคือตัวจับเวลาที่ปลอมตัวเป็นพลังงานนั่นเอง งานภาพจัดจ้านแต่ระบบเกมกลับแบนราบ ในแง่ของความสวยงามและสไตล์ Funtasia มีเอกลักษณ์ที่เด่นชัด และสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวคือสิ่งที่แบกตัวเกมไว้ เพราะระบบ gameplay กลับไม่ได้ตามมาในระดับเดียวกัน ไม่มีระบบโจมตีในเกม มีแค่การกระโดดเป็นครั้งคราวเพื่อหลบเลี่ยงอุปสรรค การพัฒนายานพาหนะ ซ้ำซากและจำกัด ในแต่ละด่านคุณจะได้ขับยานพาหนะเฉพาะ ซึ่งมีฟิสิกส์การควบคุมที่ต่างกันเล็กน้อย การอัปเกรดยานพาหนะ ช่วยให้คุณผ่านสภาพภูมิประเทศได้ง่ายขึ้น และไปถึงแบตเตอรี่ก้อนถัดไปทันเวลา แต่ปัญหาคือ การปลดล็อกและอัปเกรดยานพาหนะ ผูกติดกับด่านและยานพาหนะคันนั้นเท่านั้น เมื่อเข้าสู่ด่านใหม่ คุณต้องเริ่มปลดล็อกและอัปเกรดคันใหม่ทั้งหมด ไม่สามารถใช้ยานพาหนะจากด่านก่อนหน้าในด่านใหม่ได้ ซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ระบบบอส ไอเดียดีแต่กลายเป็นน่ารำคาญ บอสในเกมมีไอเดียดีและดูหลากหลายในช่วงแรก แต่กลับถูกนำมาใช้ซ้ำเกินควร แถมยังมีระบบโดนทีเดียวตาย ที่บังคับให้คุณเริ่มใหม่ ซึ่งน่าหงุดหงิดเพราะ รูปแบบการโจมตีของบอสไม่มีความแน่นอน พื้นผิวสนามไม่เสถียร การตรวจจับการชนไม่แม่นยำ การควบคุมยานพาหนะไม่ตอบสนองดี หากมีแถบพลังชีวิตให้รับความเสียหายได้สัก 2-3 ครั้ง และยืดช่วงต่อสู้กับบอสให้นานขึ้น เกมจะยุติธรรมและสนุกขึ้นมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่มีอะไรแบบนั้น เสียงดนตรี สไตล์เข้ากับงานภาพ ดนตรีในเกมฟังสนุกสดใส และวนสลับแต่ละรอบทำให้เกมดูมีชีวิตชีวาขึ้น และเข้ากันได้ดีกับสไตล์ศิลปะโดยรวมของเกม ปัญหาทางเทคนิค เกมหยุดพัฒนา น่าเสียดายที่ตั้งแต่เกมออกจาก Early Access ในปี 2022 ก็ไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมเลย และปัญหาการปลดล็อก Achievement บน Steam ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณสามารถเล่นได้ฟรี ก็อาจลองเล่นเพื่อชมงานศิลปะที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่ถ้าต้องจ่ายเงิน เกมนี้ยังขาดองค์ประกอบสำคัญหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบเกมที่ไม่ลึก ความก้าวหน้าที่จำกัด และปัญหาทางเทคนิคที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข นอกจากงานภาพแล้วเกมนี้ยังไม่มีสิ่งอื่นที่เพียงพอจะโน้มน้าว ให้ควรค่าแก่การเล่นจริงจัง